สวัสดีครับคุณปู่คุณย่าครับ
สวัสดีค่ะ
อายุเท่าไหร่กันบ้างล่ะครับ
อายุหกสิบห้าแล้วค่ะ
หกสิบห้าคุณย่าหกสิบห้านะครับคุณปู่ล่ะครับ
ค่ะ ค่ะ
หกสิบสี่
หกสิบสี่นะครับ
ครับผม
อ๋อแล้วสุขภาพเป็นไงกันบ้างครับเนี่ย
ก็สุขภาพก็ไม่แข็งแรงไม่ไหวแข้งขามันเดินไม่ไหว
ครับ
เดินได้บริเวณเนี่ย
ใช่ไหมฮะ
ออกข้างนอกไม่ไหว เป็นเบาหวาน เป็นไขมัน แล้วก็เป็นภูมิแพ้
เป็นภูมิแพ้อีก
จ้ะ แล้วเป็นหอบ
อุ้ย
ก็เนี่ยอาศัยเขาถ้าเขาอยู่เขาก็ดูแล
ครับ อ๋อดูแลกันดีใช่ไหมครับแล้วคุณปู่ล่ะครับสุขภาพเป็นไงครับ
จ้ะ
ผมเป็นเกี่ยวกับเรื่องตาฮะ
ตาเป็นอะไรครับคุณปู่
ข้างซ้ายเป็นต้อหิน ข้างขวาเป็นต้อกระจก
ต้อหิน ไอ้นี่มองไม่ชัดสิครับใช่ไหมครับ
ครับมองมองมัวมาฟ้าไป
มองมัวมัวฟ้าฟ้า
ครับ
อ๋อก็เลยทำงงทำงานอะไร
ทำอะไรมันทำลำบาก
ค่อนข้างลำบาก
ก็ช่วยได้แต่เสียบลูกชิ้นทอดลูกชิ้นไว้รอ
เป็นอะไรที่เป็นงานแบบเบาๆ
ค่ะ
ช่วยไปก่อนใช่ไหมครับ
ค่ะ
แล้วคุณพ่อคุณแม่ของน้องโจ๊กนี่ตอนนี้เขา
ของโจ๊กนี่พ่อเขาได้เสียชีวิตไป ส่วนคุณแม่เขาก็หายไปไม่เห็นมา น้องแจงก็แม่ก็นานๆมาที
ก็เรียกว่าเหมือนกับว่าน้องแจงก็เหมือนเอามาฝากให้คุณปู่คุณย่าเลี้ยงเลยใช่ไหมครับ
จะ ฝากไว้เลยแหละฉันก็ดูแลเขามาแต่ไหนเลย
ครับ
เงินส่วนที่ได้มาจากการทำงาน
ครับ
ผมก็เอามาสร้างบ้านเพราะผมคิดว่า
ครับ
ถ้าผมตายไปแล้วเนี่ยลูกหลานผมจะไปอยู่ที่ไหน
ครับ
ก็เลยต้องสร้างบ้านหลังนี้ไว้ให้เกิดโจ๊กกับแจง
ก็คือว่าคุณปู่เนี่ยมองถึงอนาคตว่าต่อไปลูกหลานจะไม่มีที่อยู่
ครับผม
ก็เลยนำเงินที่ได้จาก บำเหน็จ
ครับ
เงินเลยหมด
ครับผม
ผมเข้าใจแล้วครับว่าทำไม เด็กๆทั้งสองคนน้องโจ๊กและน้องแจงจำเป็นที่จะต้องออกไปทำงานเอง คุณย่าเป็นหลายโรคมากคุณปู่เองก็ไม่สามารถทำงานได้ด้วยต้อกระจกตาที่ไม่เห็น จึงไม่แปลกเลยนะครับที่เด็กๆจำเป็นต้องดิ้นรนออกไปทำงานเองนะครับนี่ก็แสดงว่า น้องโจ๊กน้องแจงที่อยู่กับคุณปู่คุณย่าเนี่ยก็ช่วยได้หลายอย่างเลยใช่ไหมครับ
จ้ะ
แล้วขายลูกชิ้นนี่ คุณคุณปู่คุณย่าบอกให้ขายเองหรือว่าเขาคิดจะขายกันเอง
บอกสิ ก็บอกให้โจก็ไปลองขายดูเผื่อขายได้เราจะได้ขาย
ครับ
พอไปขายก็ขายดีเขาก็เลยขายเรื่อยมา
แล้วเขา เขารู้สึกไงครับครั้งแรกช่วงแรกๆที่เราบอกเขาว่า เออไปขายลูกชิ้นนะ
ไม่รู้สึกไงดีใจ
เอ้าดีใจเลยเหรอครับ
ดีใจมาก ย่า
<laughs>
เดี๋ยวผมมาแล้วเนี่ย ผมไปแป๊บสองชั่วโมง
อืม
บางทีก็ไม่ถึงชั่วโมงขายแรกๆอ่ะ
อืม ชอบ
ค่ะ ชอบ คือคนแถวเนี้ยเขาก็ซื้อหมดอ่ะ
อืม อ๋อครับ
เขาเป็นลูกกำพร้าคนเขารู้กันหมดอ่ะ
อืมแต่เท่าที่ผมคุยกับ น้องโจ๊กนะครับ คุณปู่ครับคุณย่าครับโอ้โหเห็นแล้ว ผมผมดีใจแทนคุณปู่คุณย่าจริงๆนะครับ
จ้ะ
เพราะผมรู้สึกว่าเด็กคนนี้เขารู้หน้าที่ของตัวเองนะครับ เราหวังอะไรกับตัวหลานคนนี้บ้างไหมครับ
ก็อยากให้เขาเป็นเด็กดี
ครับ
ทำงานดีๆเรียนสูงๆแต่เราไม่มีปัญญาจะส่ง
แต่ผมเชื่อนะครับ คุณย่าผมเชื่อว่า น้องโจ๊ก รวมถึงน้องแจงนะครับเป็นเด็กที่ฝ่ายดีนะครับ
ค่ะ
จิตใจเขาดีครับ ผมคิดว่า อย่างน้อยที่สุด เขาคงดิ้นรน ดิ้นรนเพื่อให้เขาทำสิ่งที่เขาอยากได้ทำ
ก็หวังเราแก่เฒ่าไป
ครับ
ก็หวังจะอาศัยข้าวน้ำเขาแหละ
ผมก็มั่นใจครับว่าแน่นอนว่า ทั้งโจ๊กทั้งแจงเนี่ยแน่นอนว่าเขาต้อง กลับมาดูแลเราอย่างแน่นอนเพราะเขาเป็นเด็กที่ดีด้วยแหละครับ
จ้ะ
ทั้งคู่แหละครับ ผมคิดว่า ต่อไป ไม่ว่าจะลำบากแค่ไหนผมว่าเขาคงดิ้นรนสู้เพื่อคุณปู่คุณย่าได้แหละครับถ้าผมอยู่ใกล้ชิดคุณปู่คุณย่าแบบนี้ก็คงรู้สึกว่าคุณปู่คุณย่าเนี่ยครับคือคุณพ่อคุณแม่
ค่ะ
คุณผู้ชมครับ นี่แหละครับผมคิดว่าถึงแม้ว่าครอบครัวจะลำบากฐานะจะยากจนหรือว่าจะมีโรคภัยไข้เจ็บมารุมล้อมยังไงก็แล้วแต่นะครับแต่ถ้าหากว่า ความรักความอบอุ่นของคนในครอบครัวมันมีแน่นแฟ้น ไม่ว่าจะเป็นครอบครัวไหนๆนะครับรวมถึงครอบครัวนี้ก็สามารถดำเนินชีวิตต่อไปอย่างมีความสุขได้อย่างแน่นอนนะครับ
มีฉัน เป็นกำลังใจให้เธอ จงเอาความฝัน นั้นมาให้เป็นพลัง ก็เป็นความหวัง ให้ยังก้าวเดินต่อไป หากไม่ยอม
คุณผู้ชมครับวันนี้เป็นเช้าวันเสาร์นะครับซึ่งก็เรียกว่าเป็นวันหยุดธรรมดาของเด็กทั่วๆไปนะครับแต่สำหรับน้องโจ๊กน้องแจงแล้วนะครับวันหยุดไม่ว่าจะเป็นวันหยุดเสาร์อาทิตย์หรือว่าวันหยุดพิเศษใดๆก็ตามนะครับน้องโจ๊กน้องแจงเขาก็ยังคงตื่นเช้ามาช่วยงานคุณปู่คุณย่าและที่สำคัญเขายังต้องตื่นมาเตรียมตัวที่จะออกไปขายลูกชิ้นเหมือนเช่นวันธรรมดาทุกๆวันเลยครับเดี๋ยวเราไปคุยกับเขากันดีกว่านะครับอรุณสวัสดิ์ครับน้องโจ๊ก
สวัสดีครับ
ตอนนี้เราอายุเท่าไหร่ละ
สิบสี่ครับ
สิบสี่ปี
ครับ
เราอยู่ที่นี่ตั้งแต่เมื่อไหร่ตั้งแต่จำความได้เนี่ย
ตั้งแต่ปสี่ครับ
มาอยู่ที่นี่เนี่ยป สี่
ครับ
อยู่กับปู่กับย่ามา
ครับ
แล้วคุณพ่อคุณแม่ไปไหน
ก็พ่อตาย
พ่อเสีย
ครับ
อืม
แม่ก็หนีไปอยู่ไหนก็ไม่ทราบครับ
แม่ก็หายตัวไปเหมือนกัน
ครับ
โกรธแม่ไหมเฮ้ยทำไมแม่ไม่มาหาเราบ้างอ่ะทำไมแม่ไม่คิดถึงเราบ้างเลยหรือไง แล้วทำไมเอาเรามา อยู่กับปู่กับย่าแบบนี้เคยคิดไหม
ก็ไม่เคยคิดครับ
ไม่เคยคิด
ครับ
ก็เลยไม่เคยโกรธ
ครับ
แล้วเข้าใจไหมว่าทำไมแม่ถึงทำแบบนี้
ไม่เข้าใจครับ
นี่ถามหน่อยที่เรา เป็นอยู่ทุกๆวันเนี่ย เรารู้สึกว่าตัวเราลำบากไหม
ไม่ลำบากครับ
ทำไมคิดอย่างนั้นนะครับ
ก็ถ้าเราคิดว่าเราลำบาก เราก็ไม่มีเงินใช้ ไม่มีเงินกินครับ
เราก็เลยคิดว่าสิ่งที่เราทำอยู่เนี่ยไม่ใช่เรื่องยากไม่ใช่เรื่องลำบากอะไร
ใช่ครับ
ก็เลย ทำงานอย่างนี้ด้วยความสุขและสิ่งมีความสุขไหมเนี่ยที่ทำอยู่เนี่ย
มีครับ
เคยคิดไหม ว่าจะทำให้จะทำยังไงถึงจะทำให้น้อง ไม่ต้องทำแบบนี้ทำยังไงถึงเราจะไม่ต้องทำแบบนี้
เรียนจบหางานทำ
อดทนไปก่อนว่างั้น
ครับ
มีอะไรให้ทำอยู่ตอนนี้ก็ทำ
ครับ
สักวันหนึ่งมันก็ดีขึ้นอย่างนั้นเหรอครับ
ครับ
อืม เคยท้อบ้างไหม
ไม่เคยครับ
เพราะอะไรอะครับ
ถ้าเราท้อเราก็ไม่มีปู่กับย่า ปู่กับย่าไม่มีเงินใช้ครับ
ถ้าเราท้อปู่กับย่าก็อยู่ไม่ได้
ครับ
รักปู่รักย่ามากไหม
รักมากครับ
เคยบอกท่านไหม
เคยครับ
เคยบอกว่าไงครับ
ผมรักย่า
บอกผมรักย่า
ครับ
พูดกันบ่อยไหม
บ่อยครับ
บ่อยเลย
ครับ
เกิดวันหนึ่งคุณแม่กลับมารับเราไปล่ะ
ก็เราก็ไม่ไป เราจะอยู่กับปู่กับย่า
เราจะบอกแม่ว่ายังไงล่ะถ้าเราอยากอยู่กับปู่กับย่าเนี่ย
ก็บอกว่า ตอนเล็กๆแม่ไม่มาดูผม แล้วแม่จะมาเอาผมตอนโตๆไปเลี้ยงดู แล้วย่ากับปู่จะอยู่ไหน
กลัวอะไรมากที่สุดในชีวิตของเรา
กลัวปู่กับย่าไม่มีเงินใช้ครับ
กลัวปู่กับย่าอยู่ไม่ได้
ครับ
กลัวปู่กับย่าลำบาก แต่ทุกวันนี้เราก็ทำดีที่สุด เพื่อคุณปู่คุณย่าอยู่แล้วนี่ใช่ไหมครับ
ครับ
คุณผู้ชมครับ นี่แหละครับคือความรู้สึกของเด็กคนหนึ่งครับ ที่เขารู้สึกว่าเขาไม่ได้รับความอบอุ่นจากคุณพ่อคุณแม่ เขาเลยรู้สึกแบบนี้จริงๆแล้วผมคิดว่านี่ไม่ใช่สิ่งที่ผิดนะครับ เพราะว่าถ้าจะถามไปถึงสาเหตุจริงๆแล้วที่ทำให้เขาคิดแบบนี้ก็คงเป็นสาเหตุมาจากผู้ใหญ่นั่นแหละครับ ที่ไม่ได้ให้ความรักและความอบอุ่นเพียงพอ เด็กเลยรู้สึกแบบนี้ ความรู้สึกที่เขาอยากจะอยู่กับคนที่ดูแลเขามาตั้งแต่เล็กจนโต มันเป็นความผูกพันมันเป็นความอบอุ่นที่เขาสะสมด้วยกันมาตั้งแต่เล็กจนโตครับ น้องโจ๊กเลยอยากจะอยู่เพื่อจะดูแลคุณปู่คุณย่าและเพื่อที่จะทดแทนบุญคุณของท่านครับ
จงตามความฝันให้เจอ